มึงตบปากตัวเองสามร้อยที
แท้ๆเสร็จแล้วนะคะ ที่เราได้สัญญากันไว้นี่ก็คือ กุ้งแช่น้ำปลาของเรานั่นเองนะคะ
ว้าว
เป็นไงล่ะ ขณะนี้เวลาสี่ทุ่มนะคะเพื่อนๆเห็นไหมสี่ทุ่ม
ตำปอก
แล้วเราก็จะมีนี่ ผัก ไปกินกันเลยค่ะไม่ต้องรอ
กราบ สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีแล้ว
เขายังไม่สวัสดี
ไปกินกันเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้ประมาณเอ่อตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ เพราะว่าเราเลิกงานดึกนะคะ เราก็จะกินกันเลยนะคะ คำแรกเลยค่ะเพื่อนๆ
เอาเลยได้อครับเด้อมาเด้อจากห่างหายกันไปโดนนะ
ไม่
ไอ้
ครับ
ต้องใช้
ดอกควายจันไร
เขาใส่มือด้วยครับ
ใช่
ทุเรศ ช้างยิ้ม อีรูตูดตัน
โอ้โห นี่แต่เว้ย
เพื่อนๆดูดิ ใสๆเลยค่ะ
มาละมาละ
เราก็ จุ่มน้ำก่อน โอ้โห น้ำลายแตก จุ่มน้ำก่อนนะ แล้วก็ อืม
ยังไง
อืม
ยังไง อืม อืม แซ่บอีหลีนะครับแซ่บอีหลี อืม จากห่างกันเอ้ย ห่างหายกันไปโดนนะครับ
ตอนนี้คือแบบ
เมื่อมาให้คลิป
อร่อยจนพูดอะไรไม่ถูกแล้วค่ะ
ให้เบิ่งนะครับ
อย่ามัวรีรอคำที่สองเลยค่ะ
เอา
โอ้โหเพื่อนๆมันอร่อยจริงๆนะ
ถุงมัน เอาผักมา
เอาตัวนี้ดีกว่าใกล้ๆ อร่อยจริงๆอ่ะ
เบิ่งโต๊ะครับโต๊ะ
โตอยู่ประหยัดนะคะ กินไหมกินไหม
ตุ้ยเลยบ่นี่
อืม
ตุ้ยเลยเนาะ เข้าปากเลยเอามาละพร้อม อืม
ส่วนน้ำจิ้มเลย
สดชื่น ครับ
น้ำจิ้มถึงมาก
สดชื่น สดชื่นครับสดชื่น อืม อืม ขอบคุณ
สิบนี่
ผมก็ขอบคุณสี่พันคนติดตามนะครับผม
สิบนี่
อันนี้คือถาดนี้นะคะ เราจะกินกันให้หมดเพื่อฉลอง สี่พัน ซับนะคะ
มือใหม่นะครับมือใหม่ มือใหม่เฮ็ด YouTube เรียนมากับกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้นำด้วยครับเด้อ อืม ครับ อืม
เพื่อนๆกดติดตามไว้นะ ครั้งหน้าข้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวรอดู รับรอง แบบ
แซ่บอีหลีตัวเลยเนาะ นุ่มครับเนื้อนุ่มๆว่ะสดๆครับ นุ่มๆครับ
เราต้องยกความดีความชอบให้น้าเรานะคะ เพราะน้าเราเป็นคน ทำน้ำจิ้มให้เราคือแบบ เด็ดดวงมาก เพื่อนๆดูกุ้งดิตัวใสมาก
นะครับชัดเลย อืม สดชื่นสดชื่น ละลายในปากครับมัน อืม อืม สดชื่นครับผมสดชื่น สดน้ำนั่นเลย มันทำยังไง ผักงูเบิ่งครับมัน
อันนี้
ผักกันแย่งครับนี่นะ
ไหนบอกเพื่อนๆดีมีผักอะไรบ้าง
บัว
ผักกันแย่งครับ กินได้บ่ เอาแย่งบ้านเฮาเด้อครับเด้อ
แดงแดง
ใส่อ้อมหอย นี่แซ่บ เนาะบ่มีโต๊ะ จับยัดเอาครับเลิกงานอยู่ในห้อง บ่มีบรรยากาศแล้วบรรยากาศ บรรยากาศในห้องครับผม นี่ครับเต็มจานเลย โลนึงครับ ผมเลิกงานสองทุ่มก็ได้ฝากน้อง ชายซื้อมาให้นะครับผม เนี่ยกุ้ง
ส่วนอันนี้
สดๆ
ก็จะเป็นหัวมันนะคะ ใครว่าหัวมันไม่มีประโยชน์ หัวมันก็สามารถเอามากินอีกได้นะคะ หัวมันเราก็จะกินเฉพาะส่วนที่เป็นมันมันนะคะ
นี่ครับเพื่อนๆละลายในปาก อืม
เออ
จับ ผัก โดนกินเที่ยว ก็ตามมา
สุดยอดอะ กินคำที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ไม่ได้นับ แต่รู้ว่า
โลหนึ่งครับเนี่ยเฮ็ดเบิดเลย
อร่อยมาก
โลหนึ่ง
มานะเพื่อนๆ
อันนี้เป็นเวลาจะทุ่มละ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะครับ
ไปเลย
กลมกล่อมนะครับกลมกล่อม ไม่ได้กินอ่างนะครับเด้อมากินน้ำกัน จับ สดชื่น มันบอกสดชื่นครับ
อร่อย เยี่ยมเยี่ยม
เอาไหมน่ะน้ำ น้ำได้ครับ
อันนี้คือผู้อยู่เบื้องหลัง
ยังไม่กล้าออกกล่องครับผม ยังไม่กล้าออกกล่องนะ ด้านกล่อง
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เขามีแผนแล้วว่าเขาจะพาเพื่อนๆไปกินที่ไหน รับรอง เด็ด มีอยู่ร้านหนึ่งคือ เป็นร้านอร่อยเลยแหละ แต่ว่ายังไม่บอกนะคะ ว่าจะเป็นร้านอะไร เดี๋ยวไปรอชมนะคะ ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็กินกุ้งแช่น้ำปลากันไปก่อนนะ อร่อยมากๆ อร่อย ขออนุญาตทานน้ำ
จับยกเลยครับมันบ้านครับ ลายรีวะ กินเบิร์เดอร์ มาครับมา
อันนี้ อีกหนึ่งเมนูนี่ ตำปลากระป๋อง วันนี้อาหารเราเยอะมากเลยเพื่อนๆ
ก็ประมาณนี้นะครับลูกอีสาน
ใช่
พัดทิน
อร่อยนะ อร่อย แล้วก็ส้มตำขาดไม่ได้เลย เนี่ยอร่อย ตำปลากระป๋อง เขาก็มี
น้องกินเรื่องปลากระแยง วิ่งไง
อร่อยเขากินเมื่อคืนแล้ว
ปลากระแยงครับ เว้ย ผักกระแยงคนไทยเขาเอิ้นผักอีหยังวะผักขี้ขะแยง
เนี่ย เพื่อน เห็นไหมคะ หัวมันใช่ไหมก็มีประโยชน์นะคะ เวลาเราทำกุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหมเราก็อย่าทิ้งนะคะ เราก็สามารถเอามันมากินอย่างเงี้ยได้ ใส่รสดีแล้วก็คั่ว
ลองเบิ่งครับ ผัก
อืม
ครับผักกระแยงครับ อืม อืม
แซ่บแห้ง
ลองเบิ่งผักกระแยงอ๋อ อืม
สิ่งที่ข้าชอบที่สุดก็คือนี่เลย
หอม
ตำปลากระป๋องเพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหมมันจะมันทำง่ายมากเลยนะก็แค่เอาเนื้อปลากระป๋องใช่ไหมมาตำใส่พริกอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่หอมอย่างเงี้ยอร่อย
มันหอมป่ะ
ลองไปทำดูนะ หรือว่าอยากจะให้ทำให้ดูนะคะเพื่อนๆก็คอมเมนต์ได้นะเดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะทำให้ดูก็ได้ว่าทำยังไง เนี่ยเวลาที่เราไม่มี ไม่รู้จะกินอะไรใช่ไหมไม่รู้แบบเมนูเออทำอะไรดีเงี้ยเราก็ไปซื้อปลากระป๋องมาใช่ไหมเราก็ทำได้
มันกลมกล่อมมีดีครับ
อร่อย เอามา ขออนุญาตรับโทรศัพท์นะคะ
ต้องตัด
เรียวๆไปเลย
ต้องตัดออก
ฮัลโหลเจ๊ เจ๊ไอพิมพ์นามสกุลใส่ไอ้นี่มาหน่อยดิใส่ในเนี่ยเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเหลือแค่นามสกุลเจ๊อะ
กุ้งครับผมกุ้ง มันครับ ยั่ว
คือว่าไม่มีวี่แววว่ามันจะหมดง่ายเลยอะคือมันเยอะมาก คือหนึ่งโลเลยนะคะนี้เรากินแบบโลนึงเลยนะ โอ้เพื่อนมาไปกินด้วยกัน ตอนแรกกะว่าจะทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ที่แบบว่าเป็นภูเขาขึ้นมาเลยอะเราก็เออลองแกงกินกัน
แซ่บ
เพื่อนๆเรา
สดชื่น
แล้วคือมันตัวใหญ่มากอะ ให้ดูใกล้ๆไหม
อืม สดชื่นครับ อืม
ดูตากล้องเรากินแบบเพลิดเพลินมากเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนๆว่ามันตัวใหญ่มากๆ
อืม
เนี่ยเพื่อนๆดูดิมันตัวใหญ่มากเลยอะแล้วมันก็ตัวใสมากเลยอะเห็นปะ อย่างนี้ต้องจัด ไปเลย อืม
ยอด สดเราเลยครับบัดนี้สดน้ำใส่น้ำ แซ่บๆ อืม
กินกับมะระก็คือ the best มาก
อยากไป จับครับมาละใช่ อืม เป็นกับแก้มมาแซ่บเลย ขาดปะ
แต่ หนึ่งในนั้นก็ไม่มีอะไรอร่อยเท่าตำปลากระป๋องของเราอีกแล้ว อันนี้วันนี้ตำปลากระป๋องอาจจะไม่ใช่นางเอกหลักนะ แต่ มันอร่อยเพื่อนๆอร่อยมากๆเลย อร่อย
รสสนครับ สดชื่น สดชื่น อืม
คือคลิปเรานี่เลียวมากเลยนะ ไม่มีการตัดต่อเลยทั้งนั้น เพราะว่า
อืม
เพราะว่าเราไม่มีงบใช่ไหม ไม่ใช่เราไม่มีงบจริงๆ ดูแค่ที่วางอาหารเราก็รู้แล้ว
เพื่อนๆก็
ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เราอยากจะได้ซื้อกล้อง เร็วๆนะคะ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะ
ต้องกับมือถือครับผมไทยเอาตอนนี้ก็เนี่ยครับถังถังใส่เขาบ้านเฮาอีสานเนาะอยู่อีสาน ถังใส่เขาเลยครับ อีสานพัดทินครับผม
เพื่อนๆลองคอมเมนต์ ว่า คุณตากล้องของเราจะกินหมดไหม แต่ที่รู้เรา พอแล้ว แต่มันอร่อยจริงๆนะเพื่อนๆ
อืมอืมนะ
เลยยังไม่เอาเลย
ครับ ครับอีดี โดนกินเทียครับผม ผมห่างหายจากคลิปไปโดนนะครับ ไม่ได้เฮ็ดคลิปไม่ได้หยังเลยครับส่ง เฮ็ดแต่งานครับ
ช่วงโควิดเนาะ
ส่งโควิดได้เฮ็ดอยู่ครับแต่ตอนนี้มันเฮ็ดงานครับงานหลาย อืมอืมอืม มันบอกเลยว่าสดชื่น
อืมแต่อร่อยจริงๆนะเพื่อนๆ เพราะว่ากุ้งมันสดไง มันก็แบบเด้งๆแหละหนึบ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 เลยอะเพราะว่า กุ้งมันสดใช่ไหมแล้วก็ รีบเอาแช่น้ำแข็งเลยอะ
อืม
โอ้โห เพื่อนๆเชื่อไหมว่าจะหมดแล้ว ไม่น่าเชื่อ อุ้ยตัวนี้คือดีอ่ะ ไม่ต้องแกะเลย
อืมกุ้งโลนึง
โอ้โหดูดิ
แซ่บอีหลีเขาว่า โดนกินเที่ยเนาะครับ
หวานมาก ถั่วอะไรไม่สั้น ถั่วอะไรไม่สั้น
จะบอกยาวอ่ะโอ้โห มุกตื้นๆ ครับ ผมขออีกตัวหนึ่งครับอิ่มแล้ว อันนี้ก็จะไว้ให้
ให้
แม่ครัว
ใช่
เรียกแม่ครัวครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้จะมองแล้วว่า เอ๊ะเหลือกี่ตัวนะ
เรียกแม่ครัวนะครับผม
เร็ว
เดี๋ยวตัวทุกท่านทุกท่านใส่ซอนเลย จับ อีกครั้งบอกว่า สุดท้ายครับผม มาดะน้ำ นี่
อืมต่อให้ อืม
นี่ครับคำสุดท้าย แซ่บ
เอา เอายัง เอายัง
อืม
เอายัง
อืมอืมความ กะมื้อนี้กะ ลากันทั้งแค่นี้นะครับผม
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ
จ้ะ
อย่าลืมนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ตำตะไคร้ เอ้าไม่ใช่ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้พวกเรามีแรงทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
มึงตบปากตัวเองสามร้อยที